สวัสดีค่ะ ชื่อแอร์นะคะ เป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยแอนนะคะ ปัจจุบันก็เป็น ทรี ดี Artist อยู่ที่บริษัทเกม เอ็ม Soft นะคะ สิ่งที่ได้จากการเรียนที่นี่ก็คือ การที่เราเนี่ยได้ทดลองแล้วก็ได้เรียนรู้ใน สาขาวิชาต่างๆ ที่ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องไปทำงานจริงๆในวงการเกมนะคะ อย่างเช่นพี่เนี่ยค่ะเป็น ทรี ดี Artist ที่นี่เนี่ยก็สอนให้พี่เนี่ยรู้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวาดภาพ การคิด storyboard ไปจนถึงการเขียนโปรแกรมเลย มันทำให้พี่เนี่ยสามารถที่จะคุยงานกับคนในทีม ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำให้งานของพี่เนี่ยไปได้ไวขึ้นค่ะ
น้องๆครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์อ้อนะครับ ท่านเป็นคณบดีวิทยาลัยแอนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อครับคำถามแรกเลยอาจารย์ฮะวิทยาลัยแอนนี่ย่อมาจากอะไรฮะอาจารย์
แอนนี่เราย่อมาจาก Art and Technology ค่ะแต่ว่าชื่อเต็มของเราคือวิทยาลัย
ครับ
Creative Design and Entertainment Technology ค่ะ
โอ้โห ชื่อนี้มาใหม่นะฮะอาจารย์อาจารย์คำถามแรกก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองกับน้องถามมาเยอะมากอาจารย์ การเรียนในสาขานี้เกี่ยวข้องกับเกม เกี่ยวข้องกับกลุ่มเนี้ยจบไปทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรใช่ไหมแล้วมันทำงานเงินได้จริงไหมอาจารย์
อาชีพอะไร อ๋อ ก็คืออย่างที่บอกค่ะ ของเราเป็นหลักสูตรปริญญาตรี เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์บัณฑิต
ครับ
ถามว่าเราไม่ได้สอนเด็กให้เล่นเกมนะคะแต่เราพัฒนาคนที่ไปเป็นวิชาชีพในอุตสาหกรรมเกมอย่างน้องที่จบไปอย่างนี้ก็
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างพี่แอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เงินเดือน ห้าหกหมื่นนะคะ
โอ้โหนี่คือสตาร์ทนะอาจารย์
อันนี้คือพี่แอร์ทำงานมาประมาณ ห้า ปีแล้ว
อ๋อ ครับครับ
คนใหม่ที่เริ่มทำงานก็จะอาจจะสตาร์ทที่หมื่นกว่าบาท แต่คนไหนที่รู้ว่า
อ๋อ
รู้การทำเกมบนบน วี อาร์ ที่เป็นกล้องสมัยใหม่นะคะคนนี้ก็
ครับ
สองหมื่น กว่าอยู่แล้วค่ะที่จะสตาร์ทขึ้นมา
อ๋อ ครับ จบด้านนี้นอกจากไปทำเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกมแล้วไปทำอย่างอื่นอะไรยังไงได้อีกครับอาจารย์
เอ่อเช่นการให้ข่าวจะเห็นว่าช่อง สาม หรือว่าช่องเอ่อ ไทยรัฐหรืออะไรก็ตามจะมีลักษณะของโมเดลจำลองว่าตอนนี้มีการยิงทางนี้
ครับ อืม อ่าฮะ
วิถีกระสุนไปยังไงมีการจำลองคนตายโมเดลพวกนั้นวิชาชีพเราเป็นคนทำให้ค่ะซึ่งก็เป็นศิษย์เก่าทำอยู่
อ๋อหมายถึงว่า C ซี จีด้านหลังใช่ไหมฮะที่ประกอบรายการข่าวต่างๆเป็นโมเดลต่างๆ
ใช่ค่ะ ที่เป็นโมเดลใช่ใช่
ที่รายการข่าวหรือภาพยนตร์ด้วยป่ะอาจารย์
ภาพยนตร์ด้วยอย่างที่บอกค่ะอย่างในต่างประเทศเนี่ยต่อไปนี้การเล่าข่าวที่มันมีเลือดอะไรก็ตามเนี่ยต่อไปอาจจะเริ่มน้อยลง
อ๋อ อ
เราใช้การจำลองโมเดลที่เป็นภาพสามมิติมาช่วยทำให้ข่าวมันดูน่าสนใจและเสมือนจริงมากขึ้น
ืม ครับ ครับ
ค่ะ
แสดงว่าในวิชาชีพใหม่ๆแบบนี้ตอนนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้ละประเทศเราเองก็แบบใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
เกิดขึ้นบนโลกนี้แล้ว
ถูกไหมฮะอาจารย์ซึ่งเห็นภาพแล้วตะกี้มีตัวอย่างของรุ่นพี่ที่
ใช่ ใช่ค่ะ ที่จบไปแล้ว
จบไปแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าสู่อุตสาหกรรมต่างๆเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
ครับ อาจารย์ หลังจากที่พอรู้แล้วว่างานประมาณนี้
ค่ะ
เข้าสู่ part อีก part หนึ่งก็คือใน part เรื่องของกระบวนการเรียนอาจารย์
หลักสูตรเนาะ
ใช่ฮะอาจารย์ปั้นน้องๆยังไงเข้าสู่มืออาชีพแบบนี้ได้
หลักสูตรได้ คืนนี้อาจจะเล่าแบบนี้แล้วกันว่าหลักสูตรของเรานี่คือวิทยาศาสตร์บัณฑิต เรามองเป็นสองสาขา
ครับ
หลักของวิชาชีพนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการออกแบบเชิงโต้ตอบและการพัฒนาเกม อีกอันก็คือการออกแบบดิจิทัลเชิงสร้างสรรค์
ครับ
วิชาแรกก็คือการพัฒนาเกม นักออกแบบเกม นักเกม artist หรืออะไรก็ตาม อันที่สองคือการทำแอนิเมชันนะคะ ถ้ามองเล่าง่ายๆให้คนเข้าใจคือว่าสมมติอาจารย์บอกว่า สี่ ปีที่มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยมองเป็นเลเวลละกัน
ครับ
ปีหนึ่งมองเป็นเลเวลหนึ่ง
ครับ
น้องๆรู้อะไร
อ
เหมือนกันเข้าไปืเล่นเกมแรก
ม
ๆ เลย เข้าไปปั๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาเรียนที่นี่ คุณจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง
อ๋อเหมือนเลเวลแรกนะฮะเลเวลแรกอ่าอ่าอ่า
เปลี่ยน ใช่เป็นเลเวลแรกเลย มาเป็นน้องขึ้นมาเป็นเรียนมหาวิทยาลัย คุณต้องรู้เครื่องมืออะไรบ้าง
ครับ
คุณมีแรงจูงใจในการเรียนอะไรบ้าง
ครับ
คุณจะต้องมารู้ว่าเทพต่างๆ ที่มาสร้างเป็นเกมหรือสร้างเป็นแอนิเมชันที่สวยงามพวกนี้คุณจะต้องรู้อะไร นี่คือปีหนึ่งเลเวลหนึ่งของเรา
ครับ อืมเลเวลหนึ่งคือคือพื้นฐานละพื้นฐานอืม
ใช่พอเลเวลสองหรือปีสองเราเริ่มทำ ทู ดี Animation
ครับ
เอาภาพที่วาดจากกระดาษ เราให้เด็กเราวาดภาพจากกระดาษเลยนะคะ
ครับ
ก็คือวาดมือแล้วมาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เลย พอเสร็จแล้วปั๊บ เอาภาพพวกนั้นมาเคลื่อนไหว
ครับ
เล่าเรื่องให้มันน่าสนใจ
อืม
เริ่มต้นตื่นเต้น ตรงกลางเนียน สุดท้ายเซอร์ไพรส์คนดูอะไรก็ว่าไปให้มันรู้สึกว่า
อ๋อ เริ่มเล่าเรื่องเป็นละ
ใช่เล่าเรื่องเป็น
ครับ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาผสมผสาน
อืม
เราถึงกลายเป็น
ครับ
and Art and Technology ในปีที่สอง
อ่าสองครับ
พอปีที่สามปั๊บ เราเริ่มทำสองมิติ มาทำเป็นสามมิติ เริ่มมีแกนที่มันเป็นเสมือนจริงขึ้นมาเสร็จแล้วคนที่มาสองอันปั๊บ
ครับ
เขียนโปรแกรมให้มันต่อยกันได้
อ๋อ
ยิ้มกันได้รักกันได้
เริ่มปีหนึ่งขึ้นมาสองเริ่มมีเรื่องเรื่องราวสามเริ่มเป็นตัวตัวคนไม่พอยังมี
ใช่ ใช่
action ด้วย
action
ครับอาจารย์
เดินเข้าไปใกล้ปั๊บปล่อยแสงออกมา
ครับ
ซึ่งพวกนี้มันคือวิทยาศาสตร์บัณฑิต มันคือการเขียนโค้ด หรือโปรแกรมเมอร์มันคือตรรกะทักษะของการคิดของคน เพราะฉะนั้นเด็กของเราที่จบไปปั๊บ
ครับ
เขาไม่ได้ไปเล่นเกมหรอกค่ะ เขาเขียนโปรแกรมได้หมด เขาเขียนแอปพลิเคชันบนมือถือได้ เขาเอาทักษะในการเขียนโปรแกรมทั้งหมดที่เราพูดเมื่อกี้
ครับ
ที่มาการต่อยตีต่างๆมันทักษะเดียวกัน มาช่วยทำให้กับประกอบวิชาชีพได้หลากหลายมาก
แสดงว่าที่ผมดูนี่นะครับคนที่จะมาเรียนนอกเหนือจากจะชอบงานด้าน
อืม อืม
art แล้ว
ค่ะ
แล้วชอบวิทยาศาสตร์สองเรื่องนี้มาผสมกันพอดีเลย
พอปีสี่ปั๊บเราจะเริ่มเอาลักษณะของงานทั้งหมดมาบูรณาการ เขางานของเขาปั๊บควรจะขายได้
ครับ
เราจะให้เขาขึ้น Play Store App Store งานของเขาจะต้องขาย พอหลังจากเขาจบไปปั๊บเขาควรจะไปประกอบอาชีพของเขาเอง
ครับ
ขายเกมได้หรือเข้าไปในบริษัทเกมใหญ่ๆได้นี่คือสิ่งที่เรามอง
ครับ
เรามองว่าเราควรจะเอา entrepreneurship หรือการทำมีธุรกิจอะไรบางอย่าง ให้เขาในร่วมด้วยในลักษณะของเด็กปีสี่ด้วยหรือเลเวลสี่ของเรานั่นเอง
เลเวลสี่อ๋อแสดงว่า
ค่ะ
Step ที่หนึ่งก็คือที่พัฒนามานอกเหนือจากในส่วนของที่เราเห็นละก็เข้าไปสู่ตลาดงานด้านอุตสาหกรรมเกมเลยหรือแอนิเมชันต่างๆภาพยนตร์โฆษณาต่างๆเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมอาจารย์อาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอาจารย์นอกเหนือจากฝั่งในเรื่องของตรงนี้ละ มันมีเรื่องงานใหม่ๆเกี่ยวข้องกับกลุ่ม e-sport อะไรอย่างนี้เป็นไงบ้างอาจารย์ครับ
อ๋อ อย่าง e-sport เราเนี่ยเราร่วมมือกับ Garena ค่ะ Garena ประเทศไทยที่เป็น
ครับ
Publisher ในการทำเกมของประเทศเราเนาะ
ครับ
ทาง Garena เนี่ยก็อันที่หนึ่งเลยมาช่วยเราสอน
ครับ
นะคะอันที่สองเราจัดกิจกรรมร่วมกันบ่มเพาะนักกีฬาเพราะเราจะมีนักกีฬาที่เป็นทีมของ Garena อยู่แล้ว
ครับ
อย่างเราก็จะมีน้องแซนที่เป็นได้เหรียญทองของซีเกมนะคะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปฟังแซมกันก่อนไหมอาจารย์เดี๋ยวคุยกันต่อนะอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อแซนนะครับ ชื่อชิตตะวันธนานิติการครับ ชื่อในวงการก็คือชิตตะวันเลยครับ ก็ผลงานที่ผ่านมาของพี่แข่งเกม Hero of New Earth มาครับผม แชมป์โลกปี สองพันสิบห้า ครับที่สวีเดน แล้วก็แชมป์โลกในไทยเป็นเจ้าภาพก็ปี สองพันสิบหก ครับ แล้วล่าสุดก็คือแข่งเกม อาร์ วี หรือว่า เอ โอ วี ครับผม เป็นแชมป์ซีเกมเหรียญทอง สองพันสิบเก้า ครับ น้องๆหลายคนถามพี่ว่าการเป็นนักแข่งอ่ะเป็นอาชีพหลักได้หรือเปล่า แล้วรายได้พี่อ่ะมาจากไหนบ้าง ข้อแรกรายได้คือสปอนเซอร์ครับผม ข้อที่สองคือสตรีมมิ่งครับผม ข้อที่สามคือลงคลิปจาก YouTube ครับผม ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ก็ได้เงินเหมือนกันครับ ข้อที่สี่คือออกงานอีเวนต์ครับ พี่คิดว่าอาชีพนักแข่งอ่ะมันเป็นอาชีพหลักได้ แต่น้องๆต้องแบ่งเวลานะครับ พี่แนะนำอยากให้น้องๆอ่ะเริ่มจากอาชีพเสริมก่อน แล้วก็มาเป็นอาชีพหลัก สู้ๆครับ
โอ้โหอาจารย์ครับไม่ธรรมดานะฮะอาจารย์อาจารย์ได้ลูกศิษย์แบบนี้นะครับมืออาชีพแบบนี้ออกมาตั้งออกไปแบบแข่งขันตั้งแต่ปีสี่เลยแล้วได้ระดับประเทศด้วยนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เนี่ยผมจะสนใจแล้วว่าในกระบวนการเรียนห้องเรียนต่างๆผมเป็นแบบไหนยังไงบ้างฮะอาจารย์
เราเตรียมความพร้อมเด็กแบบนี้ค่ะอันที่หนึ่งเลยเรามีห้องที่เป็น Macintosh
ครับ
ห้อง Windows แล้วมีเครื่องเล่นเกมที่เป็น Oculus เพื่อให้เด็กเรียน
ครับ
วี อาร์ เอ อาร์ เรามีอุปกรณ์ทางด้านของมือถือทั้งหมดให้เด็ก test เกมได้
ครับ
นะคะเรามีห้องเล่นเกมที่เป็น
อ๋อหมาย
e-sport ด้วยที่อยู่ข้างล่าง
อ่าฮะอ่าฮะ หมายความว่าผมมาเรียนปุ๊บไม่ว่าผมจะไปอยู่ฝั่ง Windows หรือฝั่ง Macintosh
ได้หมด
นะครับหรืออุปกรณ์อะไรที่คนใช้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตได้มีมีแลบในการทดลองแล้วก็ได้ลงมือทำจริงๆหมดเลยนะอาจารย์แล้วก็มีอะไรนะแลบอะไรเล่นเล่นเล่นเกม
ใช่ค่ะแล้วก็ เล่นเกม e-sport แล้วเราแจกคอมพิวเตอร์เด็กด้วยค่ะเราแจกเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อที่จะให้เด็กที่เข้ามาสามารถที่จะไปเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วก็นอกสถานที่ได้ด้วย
ครับ ครับ อ๋ออาจารย์
ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของเกมแล้วเนี่ยเราคิดถึงแต่ภาพผู้ชายแล้วน้องผู้หญิงเรียนได้ไหมอาจารย์
น้องผู้หญิงถ้าพูดถึงสัดส่วนเนอะ
ครับ
เด็กที่เข้ามาเรียนกับเราในสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มเยอะขึ้นตอนนี้เราเปิดมาประมาณสักเกือบห้าปีแล้วนึกไหมคะ
อืม ครับอาจารย์
เด็กผู้หญิงเริ่มเข้ามาแล้วก็ เราก็มีนักกีฬาเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
อ๋อครับ
สวยเก่งดุ
ครับ
จะเห็นว่าเราบ่มเพาะนักกีฬาอย่างที่เห็นนะคะ เกมมันคืออวตารมันคือโลกจำลองโลกที่สอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมเนี่ยผู้หญิงพยายามพูดมากว่าฉันก็เล่นได้ฉันก็เก่งได้นะ
ครับ
อย่างที่ตูนเขาเป็นอยู่ตอนนี้
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมที่หนูได้มีโอกาสเข้าร่วมอะค่ะ คือตอนแรกหนูต้องพูดก่อนเลยว่าหนูอะค่ะ เป็นคนเล่นเกมนี้อยู่แล้ว อาร์ โอ วี แต่ว่าเราไม่เคยได้ไปลงแข่งเลยค่ะ แต่พอได้มาเรียนคณะนี้อะค่ะ ก็ได้มาเข้าชมรม e-sport แล้วก็ทางทางทีมงานทางรุ่นพี่อะค่ะ ก็ได้มาคอยสอนคอยบีบหนูอะค่ะ เราก็เลยได้ได้ไปลงแข่งหนึ่งรายการ คือรายการ อาร์ โอ วี To Move ค่ะ ก็ได้ที่หนึ่งมา ทีมผสมมีหนูเป็นผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ แล้วก็ พอแข่งรายการนี้เสร็จเราก็ออกได้ได้ออกไปแข่งรายการข้างนอกค่ะ เป็นอันนี้เป็นรายการใหญ่มาก เป็นแบบว่ามหาวิทยาลัยทั่วทุกจังหวัดอะค่ะ มาแข่งกัน แล้วเราก็ได้ที่สี่
โอ้โหอาจารย์ตอบโจทย์เลยนะครับทั้งน้องๆผู้ชายน้องๆผู้หญิงก็สามารถที่จะมาเรียนในสาขานี้ได้เช่นกันนะฮะอาจารย์อาจารย์นอกเหนือจากที่เราดูเมื่อกี้ละนะฮะ
ที่นี่ได้ใช่ค่ะ
วิทยาลัยเรามีจุดเด่นอื่นอีกไหมฮะอาจารย์
อันที่หนึ่งเลยในการเรียนการสอนของเราเราร่วมกับ
ครับ
Garena Thailand เนาะ
ครับ
ซึ่งบางครั้งทีม cast หรือว่าทีมเกมของ Garena มาสอนให้เรา
ครับอ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรมันก็
อาชีพตัวจริงๆของคนที่
ใช่
cast เกม
ใช่
และนักแข่งขันมาสอนอาจารย์สอนน้องๆเลย
ใช่ค่ะหรือมีการจัดงาน
อืม
Garena World เราจะ staff เด็กเราไปช่วยเกมใหม่ๆที่เปิดขึ้นืมาอะไรก็ตามปั๊บเด็กเราไปช่วยที่บูธเลย
ครับ ครับอ ม
มาดูว่าสมัยนี้เขาทำเกมกันยังไงเล่นเกมกันยังไงขายเกมกันยังไง เราทำแบบนั้น
อ๋อให้เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆตั้งแต่ระหว่างเรียนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับอืม
อันที่สองก็คือ Unity Thailand Unity เป็น
ครับ
Engine ในการเขียนเกมที่ใหญ่ไประดับโลกเลยนะคะ
ครับ
Unity Thailand เนี่ยก็คือร่วมมือกับเราเราใช้การเรียนการสอนของ
ครับ
Unity ทั้งหมด
อืม
แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยตอนนี้เซ็นสัญญาละ
ครับ
เราจะให้เด็กเราที่จบไปสอบ Certificate ทางด้าน Unity
โอ้แสดงหมายความว่าแพลตฟอร์มที่น้องๆเรียนคือพร้อมที่จะทำเกมระดับโลกเลยเพราะว่าสิ่งที่เอามา
สามารถไปสมัครงานได้ด้วย ใช่
support เป็นของระดับโลกเลย
ใช่ค่ะ
อาจารย์โอ้ครับ
ค่ะ อันที่สามก็คือว่าเราก็จะมีร่วมกับสมาคมวิชาชีพนะคะองค์การมหาชน
ครับ
คนไหนที่ไม่มีวุฒิทางด้านเกมสามารถมาสอบที่เรา
อ๋อในการทำเกมก็มีวุฒินะฮะมีใบ
ใช่ค่ะเป็นการเทียบวุฒิคนในอุตสาหกรรมอื่นที่เขาอยากจะมาเทียบวุฒิอย่างนี้
cert เหมือนกันนะอาจารย์ อ๋อ ครับ
ก็มาสามารถเทียบได้ที่เรา เราเป็นศูนย์สอบ
ครับอืมอันนี้ก็คือในส่วนของจุดแข็งอื่นๆเพิ่มเติมที่วิไลมีให้กับน้องๆเพิ่มเติมนะอาจารย์อาจารย์ดูละโอ้โหผมนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อาจจะเป็นน้องที่ชอบเกมด้วยอยากจะออกแบบเกมมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนัก cast เกมหรืออะไรเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกมเหล่านี้ฮะอาจารย์อยากจะมาเรียนกับอาจารย์ละต้องจบด้านไหนยังไงมีทุนให้ไหมอาจารย์
เรามีทุน ทุนเรียนดี ซึ่งมีอยู่แล้วก็คือเด็กหัวกะทิตามโรงเรียนต่างๆเรารับทุนน้องพวกนี้มาเรียนกับเรานะคะ
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองก็คือทุน Garena World ก็คือเด็กที่ได้แข่งลีกของ อาร์ โอ วี ชนะ เราให้ทุน
ครับ
ห้า คนมาเรียนกับเราเลย
อ
ก็คือมาเรียนที่นี่นะคะ
ื มครับ
มาเรียนในสาขาเราที่เป็นการออกแบบเชิงโต้ตอบและพัฒนาเกมหรือการออกแบบเชิงสร้างสรรค์ของเราก็ได้สองตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
อันที่สามก็มีทุน and Creative Star เด็กบางคนจะเอา portfolio มา
อืม
ซึ่งเก็บมาตั้งแต่ตอนเขาเรียนนะคะ
อืม
เขาเคยไปแข่งที่นี่มา Pro League ที่นี่ หรือว่าชนะระดับจังหวัดหรืออะไรก็ตามมาดูเป็น
ครับ
port แล้วก็มีคณะกรรมการ
ครับ
เราก็ให้ทุนเขาเด็กกับเรา
อ๋อ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องของทุนก็พร้อม
พร้อม
แล้วกลอกยศพวกนี้มีไหมอาจารย์
ของเรากู้ได้เนื่องจากว่าเราเป็นหลักสูตรที่ขาดแคลนเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลก็สนับสนุนทั้งกลอแล้วก็กยศให้เราด้วย
ครับ อ๋อแสดงเรื่องทุนไม่มีปัญหาละ
ไม่มีปัญหา
โอเคมปลายเรียนได้อ้าวแล้วผมจบด้านสายอาชีพล่ะอาจารย์
ค่ะ ถ้าปวช ปวส เราก็เทียบให้ค่ะอย่างวิชาชีพอันไหนที่น้องเคยเรียนมาแล้ว
ครับ
สามารถมาเทียบกับเราเช่นฐานข้อมูล
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยตัวที่มาเทียบก็คือต้องได้ C ขึ้นไปเนาะ
ครับ
ตรงนี้ก็ไม่ต้องเรียนกับเรา
อืมอ
แล้วก็โดยปกติน้องที่มาเรียนก็มาเรียนต่อกับเราอีกสองปี
ื ม
ก็สามารถจบระดับปริญญาตรีได้
อ๋อแสดงว่าหลักสูตรออกแบบพร้อมทั้งสายสามัญแล้วก็สายวิชาชีพด้วยนะอาจารย์อาจารย์สุดท้ายละวันนี้เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายถึงน้องๆและผู้ปกครองที่สนใจสาขานี้หนึ่งอาจารย์ครับเชิญครับ
แล้วก็สายวิชาชีพใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าน้องๆที่กำลังจะจบม หก หรือว่าปวช ปวส นะคะ สนใจจะหาวิชาชีพอะไรบางอย่างนะคะ วิทยาลัยเราหรือว่าแอนเนี่ยก็พร้อมที่จะบ่มเพาะให้ทุกอย่างเลย อย่างที่บอกค่ะ เราสร้างนักพัฒนาเกมในเรื่องของการออกแบบ ทู ดี สาม ดี นะคะ หรือ แอนิเมชัน หรือคนไหนที่ไม่ชอบ art มากๆ แต่ชอบเขียนโปรแกรม ก็สามารถมาเรียนกับเราได้ เราสามารถทำโค้ดเขียนโปรแกรมเกม หรือว่าทำแอปพลิเคชันบนมือถือได้หมดเลย ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS ด้วยนะคะ อย่างที่บอกเราบ่มเพาะให้ทุกคนเป็นมืออาชีพ แต่เมื่อเราเป็นมืออาชีพแล้วเราก็สามารถต่อยอดในธุรกิจของตนเองได้นะคะ อาจารย์ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะฮะที่ให้โอกาสผมมารีวิวไว้มีโอกาสผมจะกลับมาคุยกับอาจารย์อ้อใหม่
ยินดีเลยค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากอาจารย์ฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าส่วนตัวผมที่เลือกสาขานี้ครับเพราะว่าส่วนตัวผมชอบเล่นเกมอยู่แล้วแล้วก็อยากจะพัฒนาคลิปของตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็อ่าผมอ่ะมีไอดอลอยู่แล้วก็คือพี่เอก Heartrocker ซึ่งบุคคลเนี้ยเขาอ่ะชอบทำคลิปวิดีโอชอบเล่นเกมแล้วเขาอ่ะมีคอนเทนต์เรื่องการสร้างคลิปวิดีโอได้ดีมากส่วนตัวผมก็เลยอยากเป็น caster อยู่แล้วด้วยก็เลยอยากจะมาเรียนสาขานี้เพื่อที่จะได้มีการเรียนรู้เรื่องการตัดต่อเรื่องการทำแอนิเมชันเพื่อที่จะพัฒนา อ่าคลิปวิดีโอของผมครับผม ซึ่งที่พี่เรียนมาทั้งหมดสามปีเนี้ยพี่เชื่อว่าอ่าพร้อมที่จะทำคลิปวิดีโอที่ดีๆให้น้องๆได้ดูแล้วครับเพื่อให้น้องได้หายคลายเครียดเผื่อเหนื่อยอะไรมาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของเหมือนพี่อีกครั้ง
น้องๆครับสาขานี้เนี่ยเป็นสาขาที่งานค่อนข้างหลากหลายมากนะครับถ้าเกิดน้องๆมาเจาะลึกดูนะครับแต่อยากจะฝากไว้สำหรับใครแค่ชอบเล่นเกมอย่างเดียวผมมองว่าไม่เพียงพอต่อการเรียนสาขานี้น้องๆจะต้องนะครับมีความอยากจะเป็นนักสร้างเกมหรืออย่างน้อยๆครับอยากจะเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมเกมอย่างจริงจังแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเหมาะกับน้องมาก และถ้าเกิดใครที่ดูแล้วมันใช่จริงๆครับ ลงมาเรียนเถอะครับผมเชื่อว่าน้องจะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับการเรียนสาขานี้ครับ